สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาอัปเดตตัวรถเข้าใหม่ ซึ่งตัวรถคันนี้เขาได้เป็นตัว TOYOTA ALTIS รถคันนี้บอกได้เลยว่าอึดถึกและทนมากๆ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเพิ่งมาจอดกันเลยค่ะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ราคาดีมากๆเพียงแค่ 200,000 ต้นๆเท่านั้น พี่ๆคนไหนที่กำลังตามหาอยู่ไม่ควรพลาดค่ะ เดี๋ยวปุ่นจะพามาชมพร้อมๆกันว่ารถคันนี้จะสวยและน่าใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเข้าใหม่ ซึ่งคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆสภาพสวยพร้อมใช้งานมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะปุ่นอยู่กับตัว TOYOTA ALTIS รุ่น 1.6G รถปี 2012 เกียร์ออโต้นั่นเอง ตัวรถสีเทาสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักค่ะสำหรับตัวรถคันนี้จากราคาหน้าป้ายปกติเลยตั้งอยู่ที่ 238,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @car988 มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นไปเลยค่ะ คันนี้เหลือเพียงแค่ 218,000 บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถเก๋งสภาพสวยๆไปใช้งานสักคันหนึ่ง บอกเลยว่าไม่ควรพลาดสำหรับอัลติสคันนี้ค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกันก่อน ด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ กระจังด้านหน้าสภาพสวยสภาพดีค่ะ ได้เป็นตัวเส้นสายโครเมียม 2 ชั้น รับกับตัวโลโก้ของตัวโตโยต้ากรอบโคมไฟสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ด้านล่างตรงกันชนนี้เขาก็จะมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกค่ะ ซึ่งคันนี้เขามีมาให้กันถึงคู่หน้า ด้านตัวสีรถนะคะ สภาพสวยกันอีกด้วยค่ะ ขนาดยังไม่ได้มีการล้างหรือทำความสะอาดใดๆเลย ด้านข้างตัวรถคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวสีเทาที่สวยเรียบเนียนเสมอเส้นสายยังอยู่ครบไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาค่ะ ตัวล้อแม็กของเขาได้ใช้เป็นตัวล้อแม็กของโตโยต้ามาเลยนะคะ ซีรีส์ยางคันนี้เขาได้ใช้เป็นตัว 195/55 ขอบ 15 นั่นเอง และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสับตัวซีลโซ่ด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งกันบ้างค่ะ สำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งนี้ได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆ สติกเกอร์แผ่นเพจเดิมมาจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือการสาดสีมาทับค่ะสำหรับตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวด้านข้างเดิมๆเลย รอยเม็ดอาร์คของเขาค่ะ ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอมาจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ และภายในตัวรถคันนี้บอกได้เลยว่าออปชั่นครบค่ะ สำหรับตัวด้านในคันนี้ได้ใช้เป็นตัวคอนโซลนะคะ สีดำตัดกับตัวสีเบจมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัย Airbag ซึ่งเขามีมาให้กันถึงคู่หน้า คอนโซลสภาพสวยสภาพดีค่ะ และสำหรับตัวจอ Android นี้ลูกค้าเก่าเขาติดตั้งเป็นตัวขนาด 10 นิ้วมาให้แล้ว ทัชสกรีนได้ฟัง AM FM วิทยุ MP3 คันนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์ ตัวแอร์ได้ใช้เป็นตัวแอร์แบบ manual ปรับมือหมุนใช้งานง่าย แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน ตัวเกียร์ของเขาค่ะได้ใช้เป็นตัวเกียร์ออโต้ลักษณะดีไซน์แบบขั้นบันได ใช้งานง่ายขับขี่สะดวกค่ะสำหรับตัวรถคันนี้ และสำหรับตัวเบาะของเขาได้ใช้เป็นตัวเบาะหนังนะคะ สีเบจแบบเจาะรูระบายอากาศ ตัวเบาะสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดสำหรับตัวรถอัลติสนะคะบอกได้เลยว่าที่นั่งด้านหลังของเขาคือมีมาให้กว้างมากๆค่ะ และได้เป็นตัวรถเก๋งที่อึดถึกและทนมากๆนั่นเอง สำหรับตัวด้านท้ายรถคันนี้เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกัน ด้านท้ายตัวรถสีสภาพสวยค่ะ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมา ด้านหลังตัวไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายเดิมๆมาจากโรงงานสภาพสวยไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว และเดี๋ยวปุ่นพาพี่ๆมาชมสำหรับตัวที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างค่ะ เราสามารถเปิดใช้งานได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ไขกุญแจตรงนี้นั่นเอง นี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันที่ซีลโซ่ด้านข้างก่อน ตัวนี้เขาก็จะได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆค่ะ สภาพสวยไม่มีพ่นสีหรือสาดสีมา หัวน็อตสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขได้เป็นตัวฝากระโปรงท้ายของ Toyota มาตรงรุ่น ตรงนี้เขาก็จะได้เป็นตัวรอยต่อของ Toyota มาค่ะ เดิมๆคมชัดสำหรับตัวภายในที่เก็บสัมภาระของเขาก็มีมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะและกว้างมากๆ สามารถใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆได้ 2-3 ใบกันเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับตัวด้านท้ายเขาก็มีเป็นตัวพรมพื้นมาให้อีกเรียบร้อยแล้วเช่นกัน และเดี๋ยวเรามาชมกันต่อที่สีรถฝั่งคนขับกันบ้างค่ะ สีรถฝั่งคนขับนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสีสวยไม่แพ้กัน เส้นสายลายสปอร์ตยังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าร่องรอยของการชนข้าง สำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างประตูฝั่งคนขับค่ะ หัวน็อตสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขได้เป็นตัวสติกเกอร์บอกลมยางเดิมมาจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือสาดสีมาทับ ด้านข้างตัวรถต่างๆคันนี้บอกได้เลยว่าเดิมมากๆค่ะ รอยเม็ดอาร์คด้านบนก็ได้เป็นรอยเม็ดอาร์คที่เดิมมาจากโรงงานอีกเช่นเดียวกัน ร้านของเรารับประกันค่ะ รถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว 100% หากลูกค้าพบเจอนะคะ ทางร้านเรารับซื้อคืนให้เต็มจำนวน แผงด้านข้างประตูคันนี้เขาก็มีระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเต็มคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า 4 บานฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวระบบเซ็นทรัลล็อก สำหรับตัวกระจกมองข้างก็ได้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วอีกด้วยค่ะ สำหรับตัวเลขไมล์นะคะเดี๋ยวเรามาชมกัน คันนี้วิ่งไปเพียงแค่ 200,000 กับอีก 20,000 กว่ากิโลเมตร ถ้าเทียบกับตัวปีรถแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานมาปกติค่ะ สำหรับตัวพวงมาลัยได้ใช้เป็นตัวพวงมาลัย power แบบ 4 ก้าน ใช้งานง่ายใช้งานสะดวก ขับกันตรงนี้สะดวกสบาย พวงมาลัยสภาพสวยไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนัก และอย่างที่ผมแจ้งไปว่าเขาได้เป็นตัว Airbag มาให้กันถึงคู่หน้าค่ะ สำหรับตัวเบาะฝั่งคนขับก็จะได้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจเจาะรูระบายอากาศมาแล้วเรียบร้อยสภาพดี ไม่มีฉีกไม่มีขาดอีกเช่นเดียวกันค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมห้องเครื่องคันนี้ไปพร้อมๆกันว่ารถจะสวยและน่าใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยค่ะคันนี้เขาก็จะได้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์
สำหรับอัลติส
Duo VVTi ขนาด 1.6 ลิตรมาแล้วเรียบร้อย เชื้อเพลิงเบนซินค่ะ ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน ตัวรถคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวซีลโซ่ต่างๆ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีร่องรอยของการแกะหรือว่าการไขมา คานด้านหน้าสภาพสวยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวรอยดอทหรือว่ารอยเม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบเดิมๆมาจากโรงงาน ซีลโซ่ด้านข้างฝั่งคนขับนี้ก็มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยเบรกแบบ ABS และสำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างต่างๆนะคะ อย่างที่บุญแจ้งไปว่าได้เป็นตัวไม้กวาดเดิมๆ ตัวรอยเม็ดอาร์คก็เดิมมาอีกเช่นเดียวกัน ฝากระโปรงรถสภาพสวยสภาพดีค่ะ ได้เป็นสติกเกอร์มอกรอยต่อโตโยต้าเดิมมาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบอีกด้วย สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถเก๋งไปใช้งานสักคันหนึ่งไม่ควรพลาดสำหรับตัวอัลติสนี้เลยค่ะ ได้เป็นตัวรถเก๋งรุ่นยอดนิยม อึด ถึกและทนที่สำคัญรถคันนี้ไม่ได้กลับสีมา ไม่ใช่แท็กซี่และไม่เคยติดแก๊สค่ะ วันนี้ปุ่นจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษมาให้เหลือเพียงแค่ 218,000 บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนที่สนใจคันนี้รีบติดต่อหาปุ่นได้เลยค่ะ 0886059138 หรือ @car988 มีแอดด้านหน้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ